Book haul หนังสือที่ได้มาจากงานหนังสือ Big Bad Wolf ค่ะ นี่คือสภาพคนที่จะไปเอาบรรยากาศแต่หนังสือเยอะมากจริงแล้วรอบนี้ว่ามีหนังสือที่น้องเราสนใจเยอะมาก
ค่ะ กาศ
มาเริ่มกันที่ฮอฝั่งของน้องก็ดีกว่า T-Rex Tries Again อันนี้จะเป็นหนังสือภาพอารมณ์คล้ายๆ gag comic แต่ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ละหน้าก็จะเป็นความพยายามของ
นั้น
T-Rex ที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ส่วนอันนี้เป็นของ Disney ค่ะ City of Villains เท่าที่อ่านดูน่าจะเป็นแบบ YA Mystery Thriller ซึ่งน้องสาวเราอะชอบแฟรนไชส์ Descendant มาก แล้วก็เป็นอีกอันที่เหมือนเป็นเกมที่เขาไปทำเป็นอนิเมะของดิสนีย์ผมจำชื่อไม่ได้อะที่อาจารย์ที่เขียน Black Butler เป็นคนทำ character design เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับตัวร้ายในดิสนีย์น้องเราก็จะชอบมาก
เพราะ
อย่างอันนี้ก็เป็นของ Hades ชื่อ Fire and Fate ส่วนอันนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ Twisted Tale เล่มนี้เป็น Once Upon a Dream ก็เป็น Sleeping Beauty Aurora Maleficent ใดๆ ต่อมาก็เป็นซีรีส์ Twisted Tale เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจักรวาลของ Hercules อันนี้น่าจะเน้นเรื่องของต่อมาก็เป็นแนวแก๊กการ์ตูนอีกแล้ว
ต่อมา
น้องสาวเราชอบแนวประมาณนี้มากๆ พวก comic strip การ์ตูนสี่ช่องใดๆ แล้วก็ชอบอะไรก็ตามที่มีไดโนเสาร์
แล้ว
เรื่องนี้คือเรื่อง The Land Before Time Management ADH Dinos ก็คือจะเป็นเรื่องราวของน้องไดโนไดโนเสาร์ที่เป็น ADHD หรือว่าก็คือ Attention Deficit Hyperactivity Disorder ต่อมาก็ยังเป็น comic อยู่ค่ะ Everyone's a Critic The Ultimate Cartoon ก็เป็นแก๊กการ์ตูนอีกแล้ว อันนี้ก็จะมีธีมในการวิจารณ์สื่อในด้านต่างๆ จบไปแล้วของน้องสาวเรามาถึงของเราก็ยังเป็นแก๊กการ์ตูนอยู่ดีอันนี้เป็นเรื่อง
อันนี้
Zombies Have Issues บอกเลยว่าคือตุนรับ
บอก
Spooky Season ส่วนอันนี้เป็นเหมือนเซตคำถาม
แหละ
ซึ่งมันก็จะเป็นแบบความรู้รอบตัวเก็บความรู้น่าสนใจทุกหมวดหมู่เลย ให้เราเอาไปเล่นทายกับเพื่อนๆได้
ให้
อันนี้เราเอามาเล่นกับน้องก็สนุกดีค่ะ มีอะไรที่เราไม่รู้เยอะมากเลย เล่มนี้ชื่อ Quantics Quite Difficult Quiz Book ต่อมาอันนี้น้องหยิบมาให้ดูบอกว่าเราน่าจะชอบ ซึ่งเราก็น่าจะชอบจริงๆ มันดูมีความแบบ feel good อ่ะ เป็นวรรณกรรมเยาวชน found family มี topic ของความหลากหลายทางเพศ
ชื่อเรื่อง
คือ Tonight Owl from Dogfish ต่อมาคือเป็นเรื่องที่เราไม่รู้อะไรเลย รู้แค่ว่าเป็นของคุณแจ็คลินวิลสันแล้วเรายังไม่มี คือพอโตขึ้นเราก็ห่างหายจากหนังสือของเขาไปนานมากๆ
คือ
แล้วในช่วง 10 กว่าปีที่เราไม่ได้อ่านหนังสือของเขาเนี่ยเขาก็ออกหนังสือมาเรื่อยๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองกลับไปอ่านซะหน่อยก็เลยหยิบมา ส่วนอันนี้ดูว่าน่าจะเป็นแบบ fairy tale retelling ที่อาจจะออก dark ๆนิดนึงก็คือ Good Enough to Eat อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ Hansel กับ Gretel ส่วนอันนี้เป็นสมุดค่ะ
ส่วน
เห็นปกมันวิบวับดีก็เลยอยากได้ แต่พอมาดูแล้วกระดาษข้างในน่าจะไม่ใช่ทางของเรา คือสีกระดาษน้องขาวจั๊วเลยอะแต่ขอบทองก็สวยดี ส่วนอันนี้เห็นผ่านตาบ่อยมาก เท่าที่จำได้คือเหมือนเป็น horror ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นแม่ การตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในหมวดที่ค่อนข้าง popular ในช่วง2-3ปีที่ผ่านมาใดๆคือน้องปกแข็งแล้วก็ลดราคาเยอะมากก็เลยนะ บอกแล้วว่า Spooky Season นี้ผมหอมมากจริงๆ เรื่องนี้ชื่อ Survivors Club เป็น graphic novel ที่มี tagline ว่าถ้าภาพยนตร์สยองขวัญในยุค 80 มีอยู่จริง เด็กๆ เหล่านั้นในตอนนี้จะเติบโตมาเป็นยังไง อันนี้ก็ graphic novel ค่ะหยิบมาเพราะปกสวยล้วนๆ คือเรื่อง PTSD ก็จะเป็นแนวแบบ speculative fiction ธีมก็จะเป็นพวกสงคราม ส่วนเรื่องนี้คือดังมากๆ สมัยเรายังเด็กตอนเป็นนิยายอะคือ Pride and Prejudice and Zombies อันนี้เป็นแบบ graphic novel ส่วนอันนี้เราซื้อมาให้แม่เอาไว้ฝึกสมาธิได้เป็นหนังสือระบายสี
ใด
Color by Number ส่วนอันนี้ก็เป็นสมุดระบายสีเล่มแรกที่เราโดนตกก็คือ
First
Terry Pratchett's Discworld Coloring Book พอ Discworld สำหรับเราในตอนนี้ก็ยังเป็นซีรีส์แฟนตาซีที่ยืนหนึ่งตลอดกาลไม่มีใครโค่นล้มได้ในใจเราต่อมาอันนี้คือน่ารักมากเลยอ่ะ ชื่อ Norman ก็คือขอย้ำละกันเผื่อใครไม่เห็นของที่น้องถืออยู่อันนี้ไม่ใช่หนังสือเด็กไม่ใช่นิทานนะคะ เป็น horror นะ น่าจะเป็นแนวแบบ comedy horror แล้วก็เป็นแนว slasher ซึ่งเป็นหนังสือแนวที่เราชอบที่สุดด้วยมาอันนี้เป็นแนวแบบหนังสือภาพอินโฟกราฟิกใดๆ
ต่อ
ก็คือเหมือนเป็นนิทานแต่ว่าก็จะมีภาพประกอบเป็นแผนที่ของโลกนั้นๆด้วยอันนี้เป็นแนวแบบเปิดได้มี
ส่วนอัน
pop-up มีอะไร เนื้อหาก็จะเป็นแบบอียิปต์โบราณ กลับบ้านมาคือลองเปิดเล่นผ่านๆกับน้องรู้สึกว่า 80 บาทคุ้มมาก ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ book haul ในครั้งนี้เจอกันใหม่ในรีวิวนะคะ